ในส่วนงานซ่อมบำรุงของเราจะมีผู้ที่มีอายุ เราก็เลยกังวลว่าจะไม่สามารถใช้งานตามฟังก์ชันที่มีได้ถูกต้อง ซึ่ง solution ของเราก็คือปรึกษากับทาง Factorium CMMS นะครับในการส่งพนักงานเข้าร่วมอบรม และหลังอบรมก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติทำให้สิ่งที่เป็นกังวลในในเรื่องนี้หายไป ในช่วงแรก ๆ สัญญาณ Wi-Fi ในบางพื้นที่เข้าไม่ถึงทำให้พนักงานมีปัญหาในการใช้ โดยที่เราได้นำปัญหานี้นะครับนำเสนอทางผู้บริหาร แล้วทางผู้บริหารก็เล็งเห็นความสำคัญ จึงอนุมัติในการติดตั้ง Wi-Fi นะครับให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่ เนื่องจากผู้บริหารนะครับมองเห็นว่าทุกวันนี้ระบบดิจิตอลมีบทบาทมีความสำคัญ จึงได้อนุมัติในการตั้งระบบ Wi-Fi ให้ทั่วทั้งโรงงาน ความประทับใจนะครับหลังจากที่เราได้นำระบบ Factorium CMMS มาใช้นะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการ audit ที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น เราสามารถเปิดคอมพิวเตอร์นะครับให้ทาง auditor ดูได้เลย ส่วนไหนที่ทาง auditor ต้องการทราบต้องการดูประวัติการทำ พี เอ็ม การซ่อมอะไรต่างๆ ดูออนไลน์ได้เลย เป็นสิ่งสำคัญที่เรามีความประทับใจนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยการหากระดาษเพื่อจะตอบ audit มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ พอเราใช้ Factorium CMMS มาใช้แล้วเนี่ยทาง Auditor มีความประทับใจด้วยนะครับ การตรวจ audit ทำได้อย่างรวดเร็ว อันนี้เราได้รับคำชมจากทาง Auditor ทุกครั้งที่เรานะครับได้รับการ audit ระบบนี้เราก็ได้แนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆในอุตสาหกรรมที่ที่รู้จัก